สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัญชุพร ทิพย์ธเนศวร จะมา present โปรเจกต์ Smart Review ค่ะ โดยโปรเจกต์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อวิเคราะห์ความรู้สึก โดยใช้ Wider Sentiment Analysis เพื่อจำแนกความรู้สึกของรีวิว โดยรีวิวถูกแบ่งเป็นเชิงลบ เชิงบวก เป็นกลาง สอง ระบุหัวข้อหลัก ใช้ แอล ดี เอ เพื่อค้นหาหัวข้อที่ลูกค้าพูดถึง สาม จัดกลุ่มรีวิว โดยจะใช้ K-mean Gaussian Mixture แล้วก็ Agglomerative Clustering ค่ะ สี่ เปรียบเทียบประสิทธิภาพโมเดล โดยจะประเมินโมเดลด้วยคะแนน Silhouette Score Darby Baldwin และก็ Calinski ค่ะ ที่มาของข้อมูลนะคะ ข้อมูลที่ใช้ในโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Amazon Product Review โดยเป็นข้อมูลจาก Kaggle ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลสาธารณะที่รวบรวมรีวิวผลิตภัณฑ์จากแพลตฟอร์ม Amazon ซึ่งครอบคลุมผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่น อาหาร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ของใช้ในบ้านค่ะ ชุดข้อมูลนี้ได้รับการเผยแพร่เพื่อการวิจัย แล้วก็การวิเคราะห์ความรู้สึกความคิดเห็นของลูกค้าค่ะ ความน่าสนใจของข้อมูลนะคะ ข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลจาก Amazon ซึ่งมีปริมาณหลากหลาย แล้วก็ครอบคลุมหลายผลิตภัณฑ์ เหมาะกับการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้า มีความซับซ้อนของภาษา แล้วก็มีความท้าทายก็คือเป็นข้อมูลที่ไม่มี label ซึ่งเหมาะกับการใช้ Unsupervised Learning ค่ะ เหตุผลที่ต้องการประยุกต์ใช้ Unsupervised Learning เพื่อแก้ปัญหานะคะ หนึ่ง เป็นข้อมูลรีวิวที่ไม่มี label แล้วก็เหมาะกับการทำ Clustering ค่ะ สอง อาจจะพบโครงสร้างหรือว่าหัวข้อใหม่ๆของข้อมูลได้ สาม Unsupervised Learning เหมาะกับการจัดการข้อมูลที่มีความหลากหลาย และก็ซับซ้อนได้ดี ซึ่งเหมาะกับข้อมูลชุดนี้ค่ะ รายละเอียดของข้อมูลนะคะ ข้อมูลมีทั้งหมด ห้าแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ รีวิว มี attribute ดังนี้ค่ะ มี ไอ ดี Product ไอ ดี User ไอ ดี Profile Name Helpfulness Score Time Summary Text ขั้นตอนการทำงานหลักๆของโปรเจกต์นี้มีด้วยกัน แปด ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการโหลด Data สอง ก็คือทำ Data Cleaning สาม Text Processing สี่ Wider Sentiment Analysis ห้า Feature Extraction with Term Frequency หก แอล ดี เอ Topic Modeling เจ็ด Dimensionality Reduction แปด Unsupervised Clustering ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเอ่อเอ่อเปิดโค้ดนะคะ โดยขั้นตอนแรกก็จะเป็นการเอ่อ install library ที่ต้องการใช้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือทำ data loading โดยจะโหลดข้อมูลออกมาแล้วก็แสดงข้อมูลที่เพื่อดูว่ามีจำนวนข้อมูลยังไง มีลักษณะยังไงค่ะ ขั้นตอนที่ สอง เป็นการทำ data data cleaning ค่ะ โดยจะเป็นการทำความทำความสะอาดรีวิว โดยจะลบอีโมจิ ลิงก์ ตัวเลข หรือว่าทำ stop word ค่ะ ซึ่งหลังจากทำความสะอาดแล้วก็จะได้ข้อมูลทั้งหมด เก้าพันแปดร้อยสิบเก้า รีวิวค่ะ ขั้นตอนที่ สาม เป็นการทำ text processing ค่ะ โดยเป็นการประมวลผลข้อความโดยใช้ sparsy แล้วก็พวกทำตัดคำค่ะ แล้วก็ทำ stop word ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้ข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบ list ของโทเค็นเพื่อนำเพื่อนำไปแปลงเป็นรูปแบบที่เหมาะสมสำหรับการวิเคราะห์ค่ะ กราฟนี้จะเป็นกราฟที่ปริ้นออกมาเพื่อดูว่าคำไหนที่มีการใช้เยอะที่สุดในรีวิวค่ะ ซึ่งจะเรียงลำดับออกมาก็เป็น good not like taste อะไรแบบอะไรประมาณนี้ค่ะ step ที่ สี่ จะเป็นการทำ sentiment analysis ค่ะ โดยการทำงานของขั้นตอนนี้ก็จะวิเคราะห์ sentiment ของรีวิวโดยใช้ VADER แล้วก็จะได้คะแนน sentiment ออกมา แล้วก็ประเภทของ sentiment โดยผลลัพธ์ที่ได้ในขั้นตอนนี้ก็จะได้คะแนน ซึ่งค่าจะอยู่ในช่วงลบหนึ่งถึงหนึ่ง นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ก็คือ positive แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง negative เก้าร้อยยี่สิบหก neutral หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ตามกราฟนี้เลยค่ะ แล้วก็เป็นคะแนน score versus VADER score ค่ะ เป็นคะแนนสกอร์ที่อยู่ในขั้นตอนแรกก็คือ หนึ่งถึงห้า ที่เป็นคะแนนรีวิวของรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ กับคะแนนที่เป็น VADER score ที่เป็นคะแนนที่เราทำออกมาเป็น sentiment นะคะ ซึ่งเปรียบเทียบกันก็ เปรียบเทียบได้เป็นอย่างนี้ค่ะ positive negative neutral ค่ะ ตามสี ซึ่งพบว่าก็สัมพันธ์กันดีค่ะ กับคะแนนที่เป็น หนึ่งถึงห้า เพราะว่าคะแนน ห้า มากที่สุด ก็ส่งผลกับคะแนนเพราะว่า positive ก็จะมากที่สุดเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ คะแนน ห้า ก็จะมากที่สุดเรียงลำดับลงมา ขั้น step ที่ ห้า เป็นการทำ feature extraction ค่ะ with term frequency โดยขั้นตอนนี้จะเป็นแปลงข้อความรีวิวเป็นตัวเลขโดยใช้ term frequency แล้วก็จะได้ sparse matrix ออกมาที่แทนข้อความรีวิวด้วยค่า term โดยผลลัพธ์ที่ได้ในขั้นตอนนี้ก็จะได้ matrix ของค่า term frequency แล้วก็ขนาดของ matrix ค่ะ การไม่เอ่อซึ่ง term frequency จะช่วยแปลงข้อความรีวิวเป็นตัวเลข ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็น input สำหรับ train model ในขั้นตอนแบบขั้นตอนการทำ clustering ค่ะ step ที่ หก เป็นการทำ แอล ดี เอ Topic Modeling ค่ะ โดยขั้นตอนนี้จะสร้าง Topic Modeling โดยใช้ แอล ดี เอ เพื่อค้นหาหัวข้อหลักๆ ที่อยู่ในรีวิว ผลลัพธ์ที่ได้ในขั้นตอนนี้ก็จะได้หัวข้อต่างๆ แล้วก็คำที่มีน้ำหนักมากที่สุดในแต่ละ Topic ค่ะ นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ topic ก็จะได้ ห้า topic หลักๆ แล้วก็จะได้คำที่อยู่ใน topic ค่ะ เช่น ยกตัวอย่าง topic แรกก็จะได้ food dog love treat cat อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะหมายถึงอาหารสัตว์ topic ต่อมาก็จะเป็น taste like not อาจจะเป็นรสชาติค่ะ ซึ่งก็ปริ้นกราฟนี้จะแสดงว่า topic ไหนมีการพูดถึงมากที่สุด เพราะว่าเป็น topic topic ที่ หนึ่ง ค่ะ หรือว่า topic ที่ สอง ก็จะเป็นเกี่ยวกับ good เกี่ยว taste flavor อาจจะเป็นรสชาติค่ะ ซึ่งอาจจะหมายความว่าสินค้าที่ได้รีวิว มีการรีวิวมากที่สุดในในข้อมูลนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะ ขั้นตอนที่ เจ็ด เป็นการทำ dimensionality reduction โดยจะเป็นลดมิติข้อมูลของ term frequency โดยใช้ พี ซี เอ โดยข้อมูลจาก term frequency จะมีมิติลดลงเป็น สามพัน เหลือจาก สามพัน เหลือ หนึ่งร้อย มิติค่ะ ซึ่งการทำ พี ซี เอ จะช่วยลดความซับซ้อนของข้อมูล ทำให้การประมวลผลในขั้นตอน clustering รวดเร็วขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ แปด เป็นการจัดกลุ่มรีวิวโดยโดยใช้ K-mean จี เอ็ม เอ็ม Agglomerative Clustering ค่ะ แล้วก็ประเมินการจัดกลุ่มด้วย metric ต่างๆ ค่ะ นี่ก็เป็นผลลัพธ์ของการทำ K-mean นะคะ Clustering ก็จะได้เป็นคะแนนออกมา แล้วก็มีการทำ Cloud Word Cloud ค่ะ เพื่อดูว่าคำคำในแต่ละกลุ่มเนี่ยมีคำไหนมากที่สุดค่ะ เพื่อจะดูว่าแต่ละกลุ่มพูดถึงอะไรค่ะ แล้วก็ได้คะแนนพวก VADER กับคะแนน Topic Modeling ออกมาค่ะ นี่ก็เป็นโค้ดของการใช้ จี เอ็ม เอ็ม ค่ะ ก็ได้ Topic ออกมา แล้ว Agglomerative ค่ะ โดยขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นการประเมินผลการจัดกลุ่มค่ะ ซึ่งจะเป็นการรวมคะแนนที่ได้จากขั้นตอนที่ แปด นะคะ เพื่อมาเปรียบเทียบกันว่าแต่ละโมเดลมีมีสกอร์แต่ละคะแนนยังไงค่ะ นี่จะเป็นกราฟที่พลอตออกมาเพื่อให้ดูง่ายขึ้นค่ะ ซึ่งคะแนน Sorensen Score พบว่า จี เอ็ม เอ็ม มีค่าดีที่สุด รองมาคือ K-mean และ Agglomerative ค่ะ ส่วนคะแนน Dewey-Baldwin นะคะ Agglomerative มีค่าต่ำสุด ซึ่งดีกว่า จี เอ็ม เอ็ม แล้วก็ K-mean ค่ะ อาจจะหมายถึงว่าความคล้ายคลึงระหว่างกลุ่มดีค่ะ คะแนน Calinski นะคะ จี เอ็ม เอ็ม มีค่าสูงสุด ซึ่งดีกว่า K-mean และ Agglomerative ค่ะ เพราะว่าการกระจายภายในแล้วก็การกระจายระหว่างกลุ่มดีค่ะ ส่วนคะแนน เอ อาร์ ไอ นะคะ ที่เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง VADER กับ แอล ดี เอ นะคะ ค่าของทุกโมเดลค่อนข้างต่ำค่ะ เพราะว่าการจัดกลุ่มไม่สัมพันธ์กับ Sentiment กับ Topic ค่ะ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าภาษามันค่อนข้างที่จะซับซ้อน หรือว่ามีในรีวิวหนึ่งอ่ะมีเอ่อมีการรีวิวหลายหัวข้อค่ะ โดยสรุปจากกราฟทั้ง สี่ นะคะ พบว่า จี เอ็ม เอ็ม มีประสิทธิภาพดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามี Silhouette Score และ Calinski สูงค่ะ ส่วน Agglomerative ดีใน Dewey-Baldwin ค่ะ แต่ว่าการแยกกลุ่มโดยรวมยังไม่ชัดเจนค่ะ ส่วนกราฟต่อมาเป็นกราฟที่ดูการกระจายของข้อมูลของแต่ละโมเดลค่ะ โดยโมเดล K-mean นะคะ มีการกระจายข้อมูลค่อนข้างมากค่ะ โดยกลุ่มที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง มีการทับซ้อนกันมากค่ะ ส่วนกลุ่มที่ สอง แยกออกมาได้ค่ะ จากข้อสังเกตพบว่าการแยกกลุ่มไม่ชัดเจน เนื่องจากว่าข้อมูลค่อนข้างที่จะทับซ้อนกันนะคะ ส่วน จี เอ็ม เอ็ม เอ่อ คล้ายกับ K-mean ค่ะ แต่ว่าการแยกกลุ่มดีขึ้นเล็กน้อย กลุ่มที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ทับซ้อนน้อยลงค่ะ อาจจะหมายถึงว่าจัดกลุ่มได้ดีกว่า K-mean โดยเพราะว่าใช้การกระจายแบบ Gaussian ค่ะ ส่วนกราฟ Agglomerative นะคะ Agglomerative มีการกระจายคล้าย K-mean กับ จี เอ็ม เอ็ม ค่ะ โดยกลุ่มที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง ค่อนข้างที่จะทับซ้อนกัน แต่ว่ากลุ่มที่ สอง แยกออกมาได้ค่ะ จากจากข้อสังเกตนะคะ ประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะใกล้ K-mean ค่ะ แต่ว่าการแยกกลุ่มไม่ค่อยชัดเจน โดยสรุปจาก สาม กราฟนี้ก็พบว่า จี เอ็ม เอ็ม จับกลุ่มได้ดีที่สุดค่ะ เพราะว่าทับซ้อนน้อยกว่ากลุ่มอื่น ส่วน K-mean และ Agglomerative มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันค่ะ ซึ่งจากผลการทดลองในในโปรเจกต์นี้ก็จะพบว่า สรุปการทดลองจากโปรเจกต์นี้นะคะ จี เอ็ม เอ็ม มีประสิทธิภาพโดยรวมดีที่สุดค่ะ เมื่อพิจารณาจากคะแนน Silhouette Score แล้วก็ Calinski ค่ะ ส่วน Agglomerative มีประสิทธิภาพดีในแง่ของความคล้ายคลึงกันระหว่างกลุ่ม โดยดูจากคะแนน Dewey-Baldwin ค่ะ ส่วน K-mean มีประสิทธิภาพต่ำกว่าโมเดลอื่นๆค่ะ แล้วก็การจับกลุ่มที่ได้จาก Clustering เปรียบเทียบกับ Sentiment และ Topic พบว่าไม่ได้สัมพันธ์กันค่ะ โดยโมเดลก็จะจัดลำดับได้ดังนี้ค่ะ คือ จี เอ็ม เอ็ม ดีที่สุด รองลงมาคือ Agglomerative แล้วก็ K-mean ค่ะ ฉันขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ